ว่าตีหน้าเจ้าขึ้นมาไม่ยังค่ะ
มีคนทำร้ายเจ้ามาอย่างนั้นเหรอ
ใช่พี่ค่ะเสด็จพ่อ
ไอ้หนุ่ม
เออ
มึง มึงเป็นใครวะมีชื่อว่าอะไร บอกกูมาเดี๋ยวนี้
เออ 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 เออ
ติด
ขอได้ช้ำลงท่าน
เอา
กล่าว
ใช่
ฉันมีพบ กลับทำร้ายองค์ราชบุตร
แบบฉันทราบว่าพวกมันเป็นคนของบ้านของเราได้ต้องเพียงหรือเปล่า
เป็นคนบ้านออกยาราชมนเทียนงั้นเหรอ
เล่นกันลูกเล่นกันลูก
การกระทำเช่นนี้
เล่นกันลูกเล่นกันอย่าเชื่อลูก ลูกผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่ได้ตั้งใจก็ไม่ได้
โอ้
นี่เป็นองค์ราชบุตรของเราทำร้ายร่างกายมา ตามกฎมนเทียนบาน มีโทษถึงขั้นอุกฤษโทษเพราะฉะนั้น ออกยาอยู่ที่ไหน
พระ ไปตามคุณพระมาลูก
ออกยาราชมนเทียน
ปูปู
ปูหลับตัว
เดี๋ยว นี่อะไรวะเฮ้ย ขอเดชะฝ่าบาท สั่งทหารไปตามกระหม่อมฉันออกยาราชมณเฑียรเข้าเฝ้า มีอะไรเร่งด่วนหรือเปล่าพี่ค่ะ
เรื่องเร่งด่วนมีแน่ท่านออกยา ไอ้หนุ่มคนนั้นทำร้ายลูกชายของเรามา ดูหน้าก็รู้ว่ามันเป็นใครกัน
ไป ขอเดชะ บุคคลทั้งสองคนนี้ เคยเป็นบ่าวไพร่ ในเขตรั้วบ้านของกระหม่อมฉันผู้เจ้าค่ะ มันเรื่องอะไรกันพี่ค่ะ
เคยเป็นบ่าวไพร่ในบ้านของท่าน แต่ว่าไอ้หนุ่มผู้นี้ ทำร้ายลูกชายเรามา ถึงขั้นเลือดตกยางออก ท่านรับราชการมานานย่อมรู้ดี ว่าโทษ ของผู้ที่ทำร้ายองค์ราชบุตรของเรา มีถึงขั้นไหน ไอ้ท่านเราจะตัดสินความลงไป ก็เกรงใจในความดีของท่านอยู่เพราะว่าท่านเองก็ใช้รับใช้ราชการมานานหลายปีแล้ว ออกยา มัน
พี่ค่ะ
โทษความผิดของคนในบ้านท่าน ทำร้ายลูกชายเรามา ตุลาการตัดสิน คดีในครั้งนี้ จะขอมอบให้กับ ท่านออกยาราชมนเทียนเป็นผู้ตัดสินชีวิต ของไอ้ใบ้คนนั้น
เออ
เออฝ่าบาทแล้วทำไมฝ่าบาทไม่ตัดสินเองพระเจ้าค่ะ
กูตัดสินไม่ได้
เออเพราะสาเหตุใดถึงตัดสินไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ตอนซ้อมกูไม่ได้ใครเล่นด้วย
เจ้าฉลาดได้เนี่ย
ถ้าอย่างนั้นก็หม่อม จะขอเป็นตุลาการตัดสินคดีในครั้งนี้ ขอประทานอภัยด้วยพระเจ้าค่ะ
พ่อใจเย็น
ออกยา
กฎหมาย ไม่มีคำว่าพ่อว่าแม่ ไม่มีคำว่าพี่ว่าน้อง เขาหวังว่า ท่าน จะตัดสินด้วยความเป็นธรรม
ถูกต้อง
ไม่ได้ลำเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ
ข้าพเจ้าออกยาราชมนเทียน เป็นตุลาการตัดสินคดีในครั้งนี้ เราจะขอตัดสินคดี ด้วยชอบธรรม ไม่มีใจเอียงให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ดีมาก
ใครคือโจทก์ในคดีนี้
ข้าพเจ้าโอรสอนุชิต เป็นโจทก์ในคดีความครั้งนี้
โอราชบุตรคือโจทก์
ใช่
เหตุการณ์ที่พระองค์ท่านได้รับ มันเป็นไปยังไง พระองค์ท่าน เล่ามาเถิดพระยาค่ะ
ข้าพเจ้า โอรสอนุชิต จะขอ ปฏิญาณ
นั่นไง
ว่าข้าพเจ้านี้
พระเอกจริงๆ
จะพูดจาแต่ละคำ จะไม่พูดเท็จจะพูดแต่ความจริงทั้งหมด
นิ้วเป็นส้นตีนอะไรเนี่ย
มึงมาสอดส่องอะไรเนี่ย
จะยิ้มทำไมเล่า
เฮ้ย วันนี้กูเป็นเจ้านะอย่ากวนตีน
ไม่มาช่วยพ่อเลย
เหตุการณ์เป็นไปยังไงพี่ค่ะ เชิญราชบุตรเล่ามาให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
คือว่าข้าพเจ้า อนุชิตกำลังจะเดินทางมาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ ได้ผ่านอุทยานหลวง เห็นว่าไอ้ใบ มันกำลังล่วงเกิน คู่มั่นของข้าพเจ้าอยู่ ข้าพเจ้าอนุชิตเลยเข้ามาตักเตือน ไม้ที่ได้จะทำร้ายมันแต่ไอ้ใบ มันกลับใช้ไม้ ตีหัวมันเลือดออกเลย เรื่องนี้
สู้เขาลูกสู้เขาอย่าไป
ข้าพเจ้า เป็นฝ่ายโดนกระทำอย่างเดียว
โอ้โห
เจ้าน่าสงสารยิ่งนัก
ไม่มาช่วยพ่อรำคาญเหี้ยนี่ทีเถอะลูก
พูดอะไร
องค์ราชบุตร หมดคำให้การหรือยังพี่ค่ะ
หมดแล้ว
งั้นขอเชิญ เอ้าสู้เขาลูก
หาแม่
สู้ ใคร คือจำเลยในคดีนี้ เจ้าใบ มานี่ลูก
ก่อนจะขึ้นศาลไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนลูก ไหว้เจ้าที่เจ้าทางพูดแต่ความเป็นจริงนะลูกนะ เอ่อทุกคนเงียบๆหน่อยนะครับ ลูกทุกคนฟังกัน ใจนะลูกตั้งใจ
มันทำอะไรวะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต เฮ้ยเจ้าที่เจ้าทางต้องปวดหัวกันหน่อยละงานเนี่ย เอาไปลุกขึ้นศาลเลย
เจ้าใบ เขากล่าวหาว่าเจ้าทำร้าย องค์ราชบุตรพิชิตได้รับบาดเจ็บ เหตุการณ์เป็นมายังไง เจ้าเล่าให้ฟังได้ไหม คุยกันเนี่ยรู้เรื่อง หูได้ยินชัด เหตุการณ์เป็นไปยังไง เล่าไม่หมด
เอาเลยลูก
ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เราในความเป็นจริงลูก เฮ้ยเราให้ดีด้วยไม่บอกให้ไม่เราให้ถูก
ตั้งต้นเลย
อันนี้ทำแผนประกอบคดี เออ
ใครใคร
ผู้หญิงครับผู้หญิง
มีผู้หญิงคนหนึ่ง
มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ
ผู้ผู้หญิง
เขาโศกการพัฒนาอยู่คนเดียว
พูดคนเดียวพูดคนเดียว
เอ๊ะ มีมีผู้ชายมีผู้ชายคนหนึ่งครับ
เอานี่คือผู้ชาย
มีผู้ชาย
แล้ว
แก้มแก้มจะตอบตอบหน่อยครับผม
ผู้ชายหน้าตอบตอบ
หน้าอย่างนี้เนี่ยครับหน้าจะหวานหน่อยครับผม ก็จะอย่างนี้เนี่ย
โอ้โหละเอียดยิบเลย
พี่เอารักมาฝาก เป็นความรักจากแม่
เฮ้ย ร้องเพลง
ประมาณนี้แหละ
ผู้ชายคนนั้นร้องเพลงมาหาผู้หญิง
อ่า ผู้หญิงผู้หญิงร้องด้วย
อดทนปวดหัวหน่อยพี่
อ่า อ่าผู้ชายผู้ชายคนนั้น
โอ้โห มันอ้ำเลยเหรอ
เอา
เฮ้ย
ไอ้ผู้ชายคนนั้น